ผ่านมาเกือบ 2 เดือนที่คนไทยต้องอยู่กับฝุ่น PM 2.5 แม้นายกอุ๊งอิ๊งของเราจะออกมาบอกว่าเตรียมการรับมือเรื่องฝุ่น PM 2.5 ไว้ล่วงหน้าหลายเดือนแล้ว แต่สิ่งประชาชนเห็นคือปัญหาฝุ่น PM 2.5 ปีนี้เหมือนจะหนักกว่าทุกปี ปัญหาฝุ่น PM 2.5 เกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวที่มีความกดอากาศสูง หรืออากาศเย็นเป็นมวลหนักกดทับพื้นดินทำให้มลพิษทางอากาศหรือฝุ่นควันต่างๆที่อยู่บนพื้นโลกไม่สามารถลอยขึ้นไปได้และซ้ำร้ายหากมีภาวะลมนิ่งก็ยิ่งทำให้มีฝุ่นมากขึ้น ส่วนมลพิษทางอากาศที่อยู่บนพื้นโลกก็เกิดจากการเผาไหม้ทั้งจากการคมนาคม โรงงานอุตสาหกรรม และการเผาไหม้ในภาคการเกษตร การคาดการณ์สภาพอากาศทำให้เรารู้ล่วงหน้าว่าจะมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นพัดลงมาปกคลุมในช่วงไหน ซึ่งปีนี้เราได้สัมผัสกับอากาศเย็นที่อยู่กับเรานานกว่าทุกปี แต่ก็มาพร้อมกับฝุ่น PM 2.5 เมื่อประชาชนต้องเผชิญกับฝุ่น PM 2.5 ติดต่อกันเป็นเดือนๆแบบนี้ แน่นอนต้องถามหาหน่วยงานที่รับผิดชอบในการแก้ปัญหา ข้อมูลจากบริษัท Data Set จำกัดที่สำรวจความคิดเห็นของผู้ใช้โซเชียลมีเดียเกี่ยวกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในช่วงเดือนมกราคม 2568 พบว่าผู้ใช้โซเชียลมีเดียต้องการเห็นการแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมและมาตรการที่มีประสิทธิภาพจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากขึ้น โดย mention รัฐบาลมากที่สุดถึง 35% ต้องการให้เร่งแก้ไขปัญหาฝุ่นและบังคับใช้มาตรการจัดการมลพิษอย่างเด็ดขาด รวมไปถึงการจัดสรรงบประมาณในการแก้ไขปัญหา นอกจากนี้ 25% หน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อมอาทิ กรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ถูกกล่าวถึงในเรื่องการติดตามและรายงานสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ที่ดูเหมือนเป็นเพียงการแจ้งเตือนค่าฝุ่นและให้คำแนะนำในการป้องกันตัว แต่ขาดมาตรการเชิงรุกในการป้องกัน ควบคุม และติดตามแหล่งกำเนิดมลพิษ 15% เป็นหน่วยงานด้านการขนส่งอาทิ กระทรวงคมนาคม ขสมก รฟม. ถูกกล่าวถึงในประเด็นการจัดการระบบขนส่งสาธารณะ โดยเฉพาะมาตรการเดินทางฟรีตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนของการบริการที่ยังไม่ครอบคลุม เช่น เส้นทางยังไม่สามารถเข้าถึงในทุกพื้นที่ รวมถึงรถเมล์พลังงานไฟฟ้าหลายสายไม่ได้เข้าร่วมโครงการ ทำให้คนส่วนใหญ่ใช้บริการรถเมล์พลังงานเชื้อเพลิง ซึ่งก่อให้เกิดมลพิษอยู่ดี 10% พูดถึงกรุงเทพและหน่วยงานท้องถิ่น ในแง่ของการนำนโยบายไปปรับใช้และการดูแลพื้นที่รับผิดชอบ รวมไปถึงกล่าวถึงมาตรการอื่นๆของกทม.ซึ่งประชาชนมองว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ และหน่วยงานด้านสาธารณสุข 7% อาทิ กระทรวงสาธารณสุขและโรงพยาบาล ประชาชนต้องการเพิ่มมาตรการแจ้งเตือนข้อมูลเรื่องสุขภาพ และให้คำแนะนำในการปฏิบัติตนเมื่อพบเจอฝุ่น PM 2.5 โดยเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางช่องทางต่างๆ เพื่อให้ประชาชนสามารถดูแลและป้องกันตนเองได้อย่างถูกต้อง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในการดูแลสุขภาพของประชาชน ปัญหาฝุ่น PM 2.5 เป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ โดยหน่วยงานใดหน่วยงานเดียว แต่รัฐบาลที่เป็นหน่วยงานกลางย่อมต้องเป็นหน่วยงานหลักในการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน รวมทั้งประชาคมอาเซียนด้วย เพื่อการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง คำถามจากประชาชนวันนี้จึงอยู่ที่รัฐบาลจะแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 กี่โมง